จะกล่าวฝ่ายพระเจ้าตองอู เมื่อยกทัพมาถึงหงสาวดีแล้วก็หยุดยั้งไพร่พลตั้งค่ายชั่วคราวอยู่นอกเมืองด้านทิศเหนือแล้วเขียนราชสารให้ขุนทหารผู้หนึ่งนำเข้าไปทูลเกล้าถวายพระเจ้านันทบุเรงมีใจความว่า ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นใหญ่ในตองอูทราบข่าวมาว่ากษัตริย์ศรีอยุธยาได้กรีธาทัพหลวงอันเกรียงไกรมุ่งหน้าสู่กรุงหงสาวดี ข่าวนี้ทำให้ข้าพระพุทธเจ้าร้อนใจนักโดยเป็นห่วงใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจะเพลียงพล้ำเสียทีแก่กองทัพอยุธยาจึงได้ยกพยุหยาตรามาช่วยป้องกันพระนครจึงขอได้ทรงโปรดมีพระกระแสรับสั่งให้นายทวารเปิดประตูเมืองรับทัพตองอูด้วยเถิดการจะควรมิควรประการใดสุดแล้วแต่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมขอเดชะ เมื่อพระเจ้านันทบุเรงทรงอักษรในสารฉบับนี้จบลงก็นิ่งขึงตะลึงงันไปชั่วครู่ก่อนรับสั่งถามขุนทหารตองอูผู้นั้นว่า นายของเจ้าได้ข่าวศึกมาแต่ไหนข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบโดยเกล้าพะยะค่ะเอ๊ะอย่างไรกัน เรื่องนี้พระเจ้าตองอูทรงปกปิดที่มาของข่าวเป็นความลับพระพุทธเจ้าค่ะ จอมคนหงสาวดีก็ทรงเม้มพระโอษฐ์และขมวดพระขนง เหตุไฉนข้าจึงไม่ได้วี่แววเลยกรุงศรีอยุธยาอยู่ห่างหงสาวดีไม่ใช่น้อยพระพุทธเจ้าค่ะถึงอย่างไรกองสอดแนมที่ข้าวางไว้ใกล้เขตอาณาจักรอยุธยาก็ต้องรู้และรีบมารายงาน ข้อนี้ข้าพระพุทธเจ้าจนด้วยเกล้าพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้านันทบุเรงทรงตัดสินพระทัยก็รับสั่งว่า จงบอกนายของเจ้าให้ควบคุมไพร่พลอยู่นอกกำแพงเมืองจนกว่าข้าจะได้รับข่าวจากคนที่ส่งไปดูลาดเราในวันนี้ พระเจ้าตองอูคงเสียพระทัยมากพระพุทธเจ้าค่ะเพราะเหตุใด หวังดีต่อหงสาวดีแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงปล่อยปละละเลยให้นอนกลางดินกินกลางทรายประดุจสุนัขพระพุทธเจ้าค่ะ ได้สดับดังนั้นพระเจ้านันทบุเรงก็ทรงผุดลุกขึ้นจากพระแท่นกระทืบบาทปึงปังด้วยรู้แก่โทสะ ไอ้คนถอยปากพร่อยหากไม่คิดนิดหนึ่งว่าเป็นพม่ากูจะสั่งเป็นจะคาดกุดหัวมึงเสียเดี๋ยวนี้ คุณทหารตองอูตกใจตัวสั่นงันงกรีบถวายบังคมลาแล้วคลานออกจากท้องพระโรงกลับไปยังค่ายนอกเมืองแต่เพลานั้น กษัตริย์ผู้กามประทับนั่งลงตามเดิมเรารับสั่งถามพระเจ้ากรุงอังวะมหาอุปราชาว่า มีความเห็นเช่นไรในเรื่องนี้ ตองอูหวังดีต่อเราพะยะค่ะพระเจ้านันทบุเรงทรงสายเสียน มันคิดแย่งเศวตฉัตรต่างหาก อย่าเพิ่งปักปั๊มเช่นนั้นสิเสด็จพ่อมหาอุปราชาทรงคัดค้านเพราะมีความเลื่อมใสในพระเจ้าตองอูอยู่เป็นทุน ควรดูทีท่าเขาไปก่อน บัดนั้นมจาเรในกองสอดแนมนอกกำแพงเมืองได้เข้าเฝ้ายุคลบาทและถวายบังคมก่อนกราบบังคมทูลว่า บัดนี้กองทัพเรือของยาไข่ยกมาล้อมกรุงหงสาวดีแล้วพระพุทธเจ้าค่ะด้านไหนพระเจ้านันทบุเรงรับสั่งถามยังกระตือรือร้นทิศใต้พระพุทธเจ้าค่ะใครเป็นผู้นำทัพตัวพระเจ้ากรุงยาไข่ทรงควบคุมมาเองพระพุทธเจ้าค่ะสอบถามถึงสาเหตุหรือเปล่าอ้างว่ายกมาช่วยหงสาวดีต้านศึกศรีอยุธยาพระพุทธเจ้าค่ะ ไอ้พวกนี้มาตะเภาเดียวกัน มหาอุปราชจึงทูลถามพระปิตุลงเสด็จพ่อแน่พระทัยหรือว่านเรศวรไม่ได้ยาตราธรรมมารุกราน พระเจ้านันทบุเรงทรงพยักพระพัก พอเพิ่งได้รับรายงานจากม้าเร็วซึ่งประจำอยู่ชายแดนใกล้เมืองมอตมาว่ากองทัพอยุธยาเพิ่งปราบขบฏรามันสงบราบคาบลงและขณะนี้กำลังสะสมเสบียงอาหารอยู่ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะเดินทัพมาย่ำยีเราภายในเวลารวดเร็ว หากว่าตองอูและยาไข่สมคบกันโค่นล้มเศวตฉัตรของเราจริงเสด็จพ่อจะทำฉันใดมีอยู่ทางเดียวต้องพึ่งตนเองถ้าเช่นนั้นขอได้ทรงโปรดพระราชทานอาญาสิทธิ์ให้หม่อมฉันมีอำนาจเต็มที่ในการป้องกันรักษาพระนคร พระพักตร์ของจอมคนหงสาวดีค่อยแช่มชื่นขึ้น พ่อไม่ขัดข้อง รับสั่งจบก็มอบพระแสงดาบให้มหาปราชาต่อหน้าขุนนางฝ่ายทหารและพลเรือนซึ่งเฝ้าแหนอยู่ณที่นั้น เมื่อพระเจ้ากรุงยะไข่ซึ่งยกกองทัพเรือมาล้อมกรุงหงสาวดีทางด้านทิศใต้ทอดพระเนตรเห็นทหารภายในเมืองประจำเชิงเทินและหอรบกันพร้อมพรั่งก็ทรงทราบได้ทันทีว่าพระเจ้านันทบุเรงทรงไม่ไว้วางพระราชฤทัยในท่าทีของพระองค์จึงเสด็จขึ้นบกพร้อมขุนทหารฝีมือดีจำนวนหนึ่งควบอาชาซึ่งนำมาด้วยไปยังค่ายด้านทิศเหนือแล้วปรึกษากับพระเจ้าตองอูว่า จอมคนหงสาวดีทรงระแวงเราทั้งสองแล้วพี่ท่านจะทำประการใด พระเจ้าตองอูทรงพระสวนก่อนตรัสว่าฮ่าฮ่าฮ่าอย่าตกใจไปเลยอีกไม่ช้าก็จะเปิดประตูเมืองรับเราเข้าไปเองใหญ่จึงเป็นเช่นนั้นคำตอบนี้อยู่ที่องค์นเรศวร เจ้ากรุงยะไข่ทรงฉงนข้าพเจ้าไม่เข้าใจ น้องเราจงกลับไปสั่งไพร่พลให้ล้อมกรุงไว้เฉยอย่าได้โจมตีเป็นอันขาดหากทำได้เช่นนี้แล้วหัวเมืองชายทะเลจะตกอยู่ในกำมือของน้องเราแน่นอน เมื่อพี่ท่านมั่นใจข้าพเจ้าก็จะปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด เพลาล่วงไปยังไม่ทันถึง3 เดือนกองสอดแนมทางชายแดนด้านมอตมาก็มาส่งข่าวว่ากองทัพศรีอยุธยากำลังยาตราสู่กรุงหงสาวดีมหาอุปราชาจึงนำความนี้ขึ้นกราบบังคมทูลต่อพระราชบิดาพร้อมทั้งถวายคำแนะนำ หม่อมฉันมีความเห็นว่าควรรับทัพตองอูและยาไข่เข้ามาช่วยป้องกันกำแพงเมืองเพราะไพร่พลของนเรศวรยกมาในครั้งนี้ล้วนแต่เป็นชาวอยุธยาทั้งสิ้นเห็นที่ทหารหงสาวดีจะสู้ไม่ได้เป็นแน่แท้ พระเจ้านันทบุเรงทรงนิ่งอึ้งไปชั่วครู่ ทำเช่นนั้นมณีเสือป่าจระเข้แต่ก็ยังดีกว่าเป็นขี้ข้าคนอยุธยานะเสด็จพ่อ จอมคนหงสาวดีทรงถอนพระทัยเฮือกใหญ่ก่อนรับสั่งว่า สุดแท้แต่ลูกจะเห็นสมควรเถิด ทันทีที่พระเจ้าตองอูเสด็จเข้ามาในท้องพระโรงก็ทรงดำเนินกลอุบายอันชั่วร้ายซึ่งมหาเถรเสียมเตรียมได้วางไว้ตั้งแต่ก่อนกรีธาทัพกล่าวคือให้กราบทูลพระเจ้านันทบุเรงว่า กรุงหงสาวดีนี้มิปลอดภัยเสียแล้วพระพุทธเจ้าค่ะเพราะเหตุใดกษัตริย์ผู้กามรับสั่งถาม กำแพงและป้อมปราการของเรามั่นคงยิ่งนักยากที่ผู้ใดจะหักได้สำเร็จ ทัพศรีอยุธยาที่ยกมาครั้งนี้เป็นชาวอยุธยาล้วนไม่มีรามัญปนแม้แต่คนเดียวจึงเข้มแข็งทรหดกว่าคราวก่อนหลายเท่าและจะทำฉันใดดี ข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทควรแปลพระราชฐานไปอยู่ตองอูซึ่งเป็นเมืองที่พระเจ้าตะเบงชเวตีและจักรพรรดิบุเรงนองเคยประทับอย่างปลอดภัยมาก่อนด้วยมีชัยภูมิมันเหมาะสมกว่าที่นี่มากมายนัก แล้วกรุงหงสาวดีเล่าเจ้าเมืองยาไข่และข้าพระพุทธเจ้าขออาสาป้องกันเองส่วนทรัพย์สินมีค่านั้นให้มหาปราชาคุมไปตองอูในคราวเดียวกัน พระเจ้านันทบุเรงก็ทรงคัดค้านว่า ตัวเรานั้นเป็นหลักชัยของผู้กามแต่หลบหนีเอาตัวรอดปล่อยให้ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ตลอดจนสมณชีพราหมณ์ต้องต่อสู้ศึกศัตรูตามลำพังเช่นนี้เห็นที่จะไม่สมควรแต่กองทัพของข้าพระพุทธเจ้าให้ความคุ้มครองได้เจ้าไม่ใช่กษัตริย์หงสาวดี เมื่อได้สดับดังนั้นพระเจ้าตองอูก็ทรงชักพระแสงดาบออกจากฝักและจ่อพระศอกของจอมคนผู้กามพร้อมทั้งตรัสขู่ด้วยเสียงอันดุดัน จงเชื่อฟังคำสั่งของเรามิฉะนั้นจะได้ยากแก่ทุกคน แทนที่พระมหาปราชาจะทรงช่วยเหลือพระปิตุลงกับสนับสนุนพระเจ้าตองอูว่า หม่อมฉันเห็นด้วยกับพระเจ้าอาขอเสด็จพ่ออย่าได้ดื้อดึงไปเลย เมื่อหายจากตกตะลึงแล้วพระเจ้านันทบุเรงก็ทรงตวาดลั่น ไอ้ลูกทรพี <laughs> พระมหาปราชาทรงพระสวน บัดนี้สมบัติในท้องพระคลังแห่งกรุงหงสาวดีตกเป็นกรรมสิทธิ์ของหม่อมฉันจนหมดสิ้นแล้วหากเสด็จพ่อจะประทับอยู่ที่นี่เพื่อรอนเรศวรมาหักเศวตฉัตรก็ตามพระทัยเถิด ตรัสจบก็ทรงหันพักไปทางขุนคลังแล้วบังคับขู่เข็นว่า ถ้ารักตัวกลัวตายจงมอบสมบัติทุกชิ้นให้ข้าขนไปตองอู ช้าก่อนหลานรักเจ้ากรุงยะไข่ทรงทักท้วง มีของอยู่สองสิ่งที่อาต้องการอะไรหรือเจ้าอารูปสัตว์ทองสำริดซึ่งพระเจ้าบุเรงนองริบทรัพย์มาจากอยุธยาและราชธิดาสุพยาลักษณ์เชษฐภคินีต่างพระมารดาของหลาน จอมคนหงสาวดีทรงลุกจากพระแท่นด้วยพิโรธจัดไอ้คนทรยศ พี่ยกให้ดังประสงค์พระเจ้าตองอูรีบตรัสแต่ต้องรับปากก่อนว่าจะยินยอมให้พี่เป็นกษัตริย์ผู้กามสืบต่อไป เจ้ากรุงยะไข่ทรงหรี่พระเนตร เราโหเมืองชายทะเลเราเป็นไปตามสัญญาที่ว่ากันไว้แต่ต้นถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าไม่ขัดข้อง พระพักตร์ของพระเจ้าตองอูยิ้มระรื่นขณะตรัสสั่งมหาปราชา หลานเราจงเร่งขนสมบัติเสียเดี๋ยวนี้ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะแปรเปลี่ยน เมื่อโอรสผู้ปล้นบัลลังก์ของพระราชบิดาบังคับขุนคลังออกจากท้องพระโรงไปแล้วพระเจ้าตองอูก็ทรงเรียกแม่กององครักษ์ซึ่งควบคุมทหารห้อมล้อมอยู่ณที่นั้นมากระซิบสั่ง จงล่วงหน้าไปบอกสังกทัตว่าผู้กามประเทศไม่ควรมีมหาประหลาดถึงสององค์ ใต้ฝ่าพระบาทหมายความเช่นไรลูกข้าไม่โง่หรอกนะบอกตามที่ข้าสั่งก็แล้วกันพระเจ้าค่ะ บัดนั้นทหารยะไข่จำนวนหนึ่งได้เข้าล้อมพระเจ้านันทบุเรงแล้วบังคับให้เสด็จขึ้นราชฐานชั้นในเพื่อแจ้งต่อมเหสีทุกองค์ให้เตรียมยาตราสู่เมืองตองอูโดยพร้อมกัน และขณะที่พระเจ้ากรุงยะไข่กำลังชื่นชมยินดีกับรูปสัตว์ทองสำริดซึ่งมหาปราชาทรงนำมามอบให้อยู่นั้นมคินยอนางสนองพระโอษฐ์ก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้าไปในห้องบรรทมของเจ้าหญิงสุพยารักษ์แล้วกราบทูลอย่างระล่ำระลักว่าเกิดเรื่องใหญ่โตแล้วรีบหนีเถอะเพคะเจ้าของห้องทรงยกหัตถ์ขวาแนบอุราด้วยตกพระทัยอะไรกันพวกขบฏเขายึดพระราชวังไว้หมดสิ้นแล้วฝ่ายใดตองอูกับยะไข่เพคะมหาปราชาทรงรู้เห็นเป็นใจกับพวกมันถึงเพียงนั้นเจ้าหรือเพคะมิหนำซ้ำยังยินยอมยกพระองค์ให้เป็นชายาของพระเจ้ากรุงยะไข่อีกด้วย พระเนตรของเจ้าหญิงโฉมงามเบิกโพลงข้าไม่รู้จะหนีไปหนใดกรุงศรีอยุธยายังไงเล่าเพคะทรงสายพักช้าๆทำเช่นนั้นหาได้ไหมด้วยเป็นศัตรูกับหงสาวดีรีบตัดสินพระทัยโดยเร็วเพราะอีกไม่ช้าเจ้ากรุงยะไข่ก็จะเสด็จมาที่นี่แล้วมขินยอเพคะเข้ามาใกล้ๆข้าเมื่อนางสนองพระโอษฐ์คานเข้ามาหมอบแทบยุคลบาทแล้วเจ้าหญิงสุพยาลักษ์ก็ประทานฝักมีดคล้ำทองให้พลางกำชับว่านำของสิ่งนี้ไปถวายองค์นเรศวรให้จงได้หากเจ้ายังมีชีวิตอยู่แล้วตัวมีดอยู่ที่ไหนเพคะข้าจะฝังไว้ในกายแทนลมหายใจครั้งสุดท้ายอย่าเพคะมขินยอร้องเสียงหลงอย่าคิดทำลายพระองค์เองข้าได้ปฏิญาณไว้แล้วว่าจะไม่ยอมตกเป็นของชายใดนอกจากองค์ดำเพียงผู้เดียว